สวัสดีครับ DT Hunter Channel ครับ ที่ 3 episode ที่ 12 episode ที่แล้วผมก็พูดไปแล้วเรื่องของจังหวะนะ จังหวะเวลายังคงอยู่ในเรื่องของรถยนต์นะครับ ในเรื่องของภาคขนส่ง ภาคขนส่งเนี่ย มูลค่าของ การใช้พลังงานในภาคขนส่งเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ หลายล้านล้านเลยครับ นะ อยู่ในระดับเกือบ1 ล้านล้านเลยนะ 30% เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้ มูลค่าตรงนี้มันทำให้ผู้ที่เรียกว่า ดูแล ในส่วนตรงนี้อยู่เนี่ยซึ่ง ก็มีปตท.มีบริษัทน้ำมันต่างๆมีการไฟฟ้าเพราะว่า EV เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น3ส่วนนี้เขาก็พยายามเก็งเงินขนาดไป นะครับทีนี้มันก็ คราวที่แล้วเนี่ยที่ผมก็ได้พูดเอาไว้ว่ามันมีจังหวะของการ disrupt ของมันนะครับการ disrupt ของ เจ้ารถไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ 2555 แล้ว นะครับนะ มันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันเพิ่งได้รับการปลดล็อก เมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมานี้เอง นะครับปลดล็อกให้สามารถจดทะเบียนได้ปลดล็อกทุกอย่างหมด เนี่ย ประมาณไม่เกิน3 ปีปีนี้คือปีที่3นะครับที่ปลดล็อกมาเพราะฉะนั้นพอปลดล็อกแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นการ disrupt ก็เริ่มขึ้น นะครับแต่การ disrupt ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเล็กหรือใหญ่ก็ตามมันจะต้องมีเวลามันต้อง take time และมันจะต้องเป็นไปตามจังหวะหรือ rhythm ของมัน นะครับค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆมันจะกระโดดข้ามจังหวะไม่ได้ งั้นใครก็ตามที่ ดูผมมาตั้งแต่ episode ต้นๆเลยของปีที่แล้ว นะครับก็คือปีที่2เนาะ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าผมพูดเรื่องพวกนี้เอาไว้เนี่ย บ่อยมากและเยอะมากในเรื่องของ rhythm หรือจังหวะของการ disrupt และรวมถึงเรื่องของ เจ้า Infinity Energy หรือพลังงานพิโมกข์ซึ่งคำนี้ผมเป็นคนบัญญัติขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของพลังงานพิโมกข์เนี่ยเป็นอะไรที่ บอกว่า มัน complicate มากมันละเอียดอ่อนมากและมันเป็น disruptive technology ทางด้านพลังงานที่มัน disrupt เข้าไปเต็มๆจริงๆนะครับและการ disrupt อันเนี้ยผมถามว่าคนที่อยู่ใน market นี้ตั้งแต่ต้น นะครับมีรายได้ หลายล้านล้านบาทจาก ตรงเนี้ย นะครับ เขาจะยอม ผมพูดหลายรอบแล้วนะครับว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมหรอกเขาต้องเข้ามาอยู่ในตลาดนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ แล้วมันออกมาเนี่ยถ้าคุณไม่ใหญ่จริง คุณไม่มีทางที่จะ disrupt หรือเข้าไปยุ่งกับ พวกนี้ได้เพราะอะไรสุดท้ายคุณก็ต้องไปยอมพวกนี้แหละครับยอมให้เขามา ร่วมทำตลาดกับคุณ นะครับ นั่นคือทางเดียวเลยจริงๆทางเดียวเลยนะครับ ไม่มีทางอื่นนะครับ เพราะถ้าเป็นทางอื่นก็คือ คุณก็ไม่ได้ใช้เงินใช่ไหมไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เค้กก้อนนี้มันคือเค้กก้อนมหึมาใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย ใหญ่มากๆใหญ่สุดๆนะครับระดับ3ล้านล้านน่ะและมันมีการเพิ่มขึ้นของการใช้พลังงานในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ 5-10% ทุกปี 5-10% ทุกปีนะ กราฟมันขึ้นแทบจะเป็น เรียกว่า y เท่ากับ ax บวก b เลยคือเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดดูดีๆแล้วมันเป็นมาตั้งแต่ปี 45 นะครับไล่มาเรื่อยๆเลยจนถึงปี 65 67 67นะค่าของมันขึ้นเรื่อยๆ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 อย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับ นะ งั้นผมอยู่ในวงการพลังงานมา30กว่าปีผมตามค่าพวกนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเราเลยรู้ว่าโอ้มันใช้เยอะขึ้นทีนี้มันก็จะมีคนบอกอ้าวก็ประเทศเติบโตขึ้นมันก็ต้องมีการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ใช่ครับผมไม่เถียง แน่นอนประเทศมันพัฒนาขึ้นมันก็ต้องมีการใช้พลังงานที่มากขึ้น แต่ปัจจุบันมนุษย์ก็เสพติดพลังงานมากขึ้นแล้ว นะครับ นะขาดไม่ได้ซะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอมันขาดไม่ได้อะไรตามมา เราก็ต้องการปริมาณของพลังงานที่เพิ่มขึ้นถูกไหม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ การไฟฟ้าบอกว่าโอ้ยตอนนี้การไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยยังเหลืออีกเป็นหมื่นเมกะวัตต์เลย ที่ไม่ได้ถูกใช้เพราะว่ามีเรื่องของไฟฟ้าเอกชนเข้ามาเนาะ งั้นการไฟฟ้ายังเหลืออีกเป็นหมื่นเมกะวัตต์ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ สิ่งที่ตามมาคือรถไฟฟ้าตอนนี้มันกำลังเริ่ม disrupt ถูกไหม แล้วถ้าดูกราฟเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างชนิดที่เรียกว่าชันขึ้นอย่างรวดเร็ว กราฟไม่ใช่ ลาดๆนะครับ ขึ้นแล้วมันพุ่งปู๊ดเลยนะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันคือปีที่3แล้ว ประมาณเริ่มต้นปีที่3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 เนี่ยผมว่ามันพุ่งแบบกระฉูดเลย นะครับ และมันจะเริ่ม disrupt เต็มตัวหลังปีที่ 5 หลังปีที่ 5 เลยนะครับ เพราะว่าอะไรฟีเจอร์ของรถไฟฟ้านะครับหนึ่งกำลังวังชามันก็มากกว่ารถน้ำมันมากมายไก่กอเลย นะ เหยียบพุ่งนะครับ คนจากที่เริ่มรู้สึกว่าไม่มีเสียง เดี๋ยวนี้ฮุนไดทำมีเสียงแล้วนะครับ มีเสียงจำลองมา เริ่มตั้งแต่ปอร์เช่ที่ทำ เสียงสังเคราะห์ของเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาเพื่อให้คนขับมีความรู้สึกว่า ขับรถ ที่เป็นเครื่องยนต์แต่จริงไม่ใช่เป็นมอเตอร์นะครับ อันที่สองก็คือมันพุ่งครับ มันพุ่งตามเท้าเลย ไอ้ใครที่ชอบประเภทหลังอัดเบาะเนี่ยต้องขับรถไฟฟ้า ใช่ไหมเหยียบปุ๊บพุ่งปูดปูดเลย แถมไม่พอ ยังมีการเอาใจวัยรุ่นด้วยการใส่มอเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับซัดไป600 800กว่าแรงม้านะครับ นะ0 ถึง 100ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วินาทีกว่าๆ 1.9 2 วินาที โอ้โห แล้วรถเครื่องยนต์มันจะไปเทียบได้ไง เห็นไหม เรื่องของการชาร์จไฟ ผมพูดไปแล้วตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วว่า ในเรื่องการชาร์จไฟ ถ้าเมื่อไหร่การชาร์จไฟของรถไฟฟ้า เร็วเท่ากับน้ำมัน เมื่อนั้นรถน้ำมันจะหมดโลก คนจะเลิกใช้เลย และชุดคิดการเปลี่ยน ของมอเตอร์ลงในรถน้ำมันจะเกิดขึ้น นะครับ จีนจะทำชุดคิดออกมาเพียบเลย เพื่อที่จะสามารถ replacement ถอดเครื่องยนต์ออก และเครื่องยนต์ก็จะเอาไป ยุบนะครับ เป็นเศษเหล็กไป แล้วก็ ในขณะที่มอเตอร์จะถูกเอามาวาง แบตเตอรี่จะถูกเอามาวางนะครับ และ ถามว่าเครื่องยนต์จะหายไปหมด หมดโลกเลยไหม คำตอบคือไม่ครับ ไม่หมด ทำไมไม่หมดอ่ะ เพราะว่าจะเกิด เรียกว่าพลังงานสะอาดอีกตัวหนึ่งเข้ามาแทนที่ พลังงานสะอาดตัวนั้นคือน้ำครับ เอาน้ำแล้วเรามาทำอะไร น้ำเอามาแยกไฮโดรเจน เอาไฮโดรเจน นะครับ ไปใช้ในการสันดาปครับ เพราะว่าเมื่อเอาไฮโดรเจนไปใช้ในการสันดาปแล้ว ผมเคยบอกแล้วใช่ไหม ถ้า เชื้อเพลิงไม่มีคาร์บอน โอกาสจะเกิดสาร CFC หรือจะเกิดแก๊สเรือนกระจกก็น้อยลงเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไฮโดรเจนอย่างเดียวไปจุดระเบิด อันนั้นก็คือ สามารถที่จะทำให้เครื่องยนต์เป็นอะไรที่สะอาดได้ มันพลังงานสะอาดขั้นสุดได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าการเผาไหม้จะหายไปหมดเลยไหมคำตอบคือไม่ค ยังมีโอกาสที่จะสร้างการเผาไหม้ที่สะอาดได้โดยการใช้ไฮโดรเจน นะครับ ไฮโดรเจนจะถูกเอามาพิจารณาใช้ในอุตสาหกรรมหรือว่าในอะไรต่างๆเยอะขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ เขาเรียกว่าวิวัฒนาการของพลังงานเพื่อที่จะไปทำให้เกิดเป็น Net Zero ในปี 2080 Net Zero คือไม่ปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกเลยนะครับในปี 2080 เนี่ย นะครับโดยที่ไม่ปล่อย CO2 เนี่ยในปี 2050 นะครับ ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วเนาะ 2050 คือ ปีที่นักวิชาการน้ำมันชาวอังกฤษทำนายไว้ว่าน้ำมันจะหมดโลก แต่เอาเข้าจริงตอนนี้ก็เริ่มมีบอกว่าไม่หมดละ เพราะว่ามีอยู่ในอเมริกาใต้ นะครับ นะ มีอยู่ในอเมริกาใต้ใช้ไปได้อีกเป็นร้อยปี นะครับ เอาสิแล้วอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ disruptive ทางด้านพลังงานมีอยู่3อันใช่ไหมอันที่1คือเรื่องของแหล่งน้ำมันดิบใหม่ๆซึ่งก็มีแล้วนะครับโผล่มาแล้วนะ อยู่ในอเมริกาใต้ อันที่สองก็คือในเรื่องของ Energy Storage หรือ Battery Storage System อันนี้นะครับมาแน่ๆมาแน่ๆชัวร์ 1,000,000% นะครับและอันที่3คืออะไรอันที่3ก็คือ Alternative Energy ซึ่งความหมายของ Alternative Energy คือพลังงานทางเลือก ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดและไม่ปลดปล่อย แก๊สเรือนกระจกใดๆเลย สะอาดอย่างแท้จริง ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือคอหลักที่ผมเอาไปใช้ในเจ้าพลังงานพิโมกข์นะครับนั่นเอง การสร้างพลังงานพิโมกข์นะเกิดจากวงกลม3วงถ้าเราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้ากระแสตรงจ่ายเข้าสู่แหล่งกักเก็บพลังงานหรือแบตเตอรี่ได้ทันต่อการใช้งาน ของผู้ใช้เราจะสามารถใช้พลังงานได้ไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือกฎของ BLI หรือ Law of Infinity Energy เห็นป่ะ นะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงเนี้ยพูดไปหมดแล้วและในตอนที่แล้วผมก็บอกว่ามันมีคนที่ไม่รู้เรื่องและไม่ได้อยู่ในวงการ นะครับ ทะลึ่งเขาเรียกทะลึ่งนะ ทะลึ่งไม่รู้จักจังหวะไม่รู้จักเวลา นะ เพราะตัวเองไม่ได้จบวิศวะ และไม่ได้อยู่ในวงการพลังงาน ทะลึ่งคิดว่าทำได้ นะตัวเองเป็นมดพยายามที่จะไปตัด ไปขัดขาช้างให้ช้างหกล้มไม่ได้ นะครับด้วยการ เร่งจังหวะเวลาโดยโคกับลูกศิษย์ ผม สร้างรถที่ ไม่ต้องใช้ เจ้า การชาร์จไฟเกิดขึ้น อันนี้มันจังหวะมันเร็วเกินไปครับเร็วเกินไป EV ต้อง disrupt รถที่เป็นน้ำมันให้รถที่เป็นน้ำมันน่ะหายไปก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามันหายหมดไหมไม่หมดแต่มันก็จะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันกลายเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนในการ ขับเคลื่อน นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นในอีก ไม่ต่ำกว่า5ปีข้างหน้าครับ5ปีข้างหน้า จำนะคุณจะมาเร่งปฏิกิริยาให้มาเกิดขึ้นภายใน ตอนนี้แล้วคุณบอกว่าคุณจะลุยกับมันได้เนี่ยคำตอบคือฝันนะครับไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะอะไรจังหวะมันยังไม่มาการ disrupt มันยังไม่ถึงที่สุด นะ การ disrupt ต้องถึงที่สุดก่อนคนต้องยอมรับมันเต็มที่ก่อน เมื่อคนยอมรับมันอย่างเต็มที่แล้วยอมรับมัน ทั้งหมดแล้ว นะ เครื่องยนต์จะ เรียกว่าไม่ถูกนำมามองอีกเลย คนจะไม่มองรถที่เป็นเครื่องยนต์เลยนอกจากรถที่เป็นเครื่องยนต์แล้วใช้ไฮโดรเจน นะครับ แต่ด้วยอิทธิพลของ disruptive technology คนจะหันไปมองรถไฟฟ้ามากกว่าครับ เพราะว่าคนจะเริ่มรู้สึกติดใจกับความแรงของมันคนจะเริ่มรู้สึกติดใจกับ torque มหาศาลของมันคนจะเริ่มรู้สึกติดใจกับฟีเจอร์ข้างในซึ่งโคตรแพรวพราวไม่ใช่แพรวพราวธรรมดาแพรวพราวสุดๆนะครับทุกอย่างโอ้โหมีระบบรองรับแบบทันสมัยล้ำสุดๆผมถามว่า ไอเด็กรุ่นใหม่ๆใหม่ๆเนี่ย แรกๆก็อาจจะติดใจใช้เครื่องยนต์นะแต่พอหลังๆลองไปขับรถไฟฟ้าดูสักทีโอ้โหฟีเจอร์ นะเดี๋ยวนี้ขนาดรถ ที่มาจากจีนหลายๆยี่ห้อ ทำฟีเจอร์ข้างในล้ำโคตรๆนะครับ รถราคา 1.3 ล้านนะครับดีพอ 1.3 ล้าน มีโปรเจคเตอร์ Head Up ในขณะที่ Head Up ไอ้โปรเจคเตอร์ที่ฉายขึ้นจอเนี่ยนะครับ มีในรถ BM ราคา ประมาณ 4 ล้านอ่ะ ไอ้นี่ 1.3 ล้าน เห็นยังรถไฟฟ้า BM ก็เริ่มเปลี่ยนสายการผลิตเป็นรถไฟฟ้าเป็น iX หมดแล้วนะครับ นะคือเปลี่ยนสายการผลิตไม่ผลิตรถที่เป็นน้ำมัน แล้วเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแล้วเบนซ์เองก็เหมือนกันนะครับเริ่มประกาศเปลี่ยน เป็นรถไฟฟ้าหมด เพื่ออะไรไปชนกับจีนแล้วดูจีนฟีเจอร์ที่ออกมาสิครับ รถมีตั้งแต่ section เล็กสุดไปจนถึง section ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเลย นะ นะพยายามจะไปฟัดกับเฟอร์รารี่ แล้วมันโอ้โหมันจะไปฟัดได้ไหมอ่ะโอเคความแรงได้อะไรได้แต่ความ เชื่อถือของแบรนด์น่ะคุณคิดว่ามันจะไปเทียบกับเขาได้ไหมล่ะ คำตอบคือผมว่ายังห่าง มาก ยังห่างชั้นกันอยู่ นะต่อให้คุณใช้เครื่อง 2,000 แรงม้าเลยแรงปี๊ดเลยเหอะแต่คนก็ยังเชื่อถือใน ม้าเฟอร์รารี่หรือกระทิงลัมโบกินีมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้มันเป็นเรื่องของแบรนด์ นะครับคนยังติดเรื่องของแบรนด์ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้น จีนเนี่ยพยายามจะไปฟัดกับทั้งเยอรมันทั้งอิตาลีนะครับนะ เพราะฉะนั้น ปอร์เช่เองก็โดนเห็นไหม โดนรถจีนนะครับออกมาอวตารเห็นไหมออกมาเพื่อที่จะออกมาฟัดกับรถ ปอร์เช่เลยแล้วเขาประกาศฟัดเลยว่ารุ่นนี้จะชนกับรุ่นนี้ของปอร์เช่รุ่นนี้จะชนกับรุ่นนี้ของปอร์เช่เลย นะครับบอกออกมาฆ่ากันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของแบรนด์เรื่องของการยอมรับเรื่องของระบบต่างๆการพัฒนา ผมว่ายังห่างนะครับยังห่าง เพราะฉะนั้น จะให้มันไปไล่กันไปสู้กันไปฟัดกันไป อะไรกันเนี่ยผมว่า ยาก นะครับ ยังห่างชั้นกันอยู่ แต่ถามว่าฟัดได้ไหมอ่ะ ไม่แน่นะครับ นะน่าจะฟัดได้ น่าจะฟัดได้นะครับสู้กันได้อยู่นะ ในส่วนตรงนี้เราก็ ต้องมาดูกันนะครับเราก็ต้องมาดูกันว่า มันจะไป เรียกว่า ไปสู้กันยังไง ในตลาดรถยนต์ซึ่ง ถ้าสังเกตดีๆนะครับ นะ รถยนต์ที่เป็น ของจีนเนี่ย เป็น EV ส่วนใหญ่เนาะ แต่รถน้ำมันก็มีนะครับ BEV ก็มีนะ อย่าง Great Wall Motor ก็เป็น BEV นะครับหรือว่าเป็น HEV อะไรเงี้ยมีนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ใช่เป็นไฟฟ้า 100% แต่หลายแบรนด์ที่เป็นไฟฟ้า 100% ก็ออกมาเยอะมาก ถ้าเราดูแบรนด์รถญี่ปุ่นดีๆนะครับแบรนด์รถญี่ปุ่นมีไม่ถึง10แบรนด์นะ ไม่ถึง10แบรนด์ แต่จีนนะ แป๊บเดียว มันออกมาไม่ต่ำกว่า ผมว่าเกิน10แล้วอะ แล้วดูญี่ปุ่นที่เข้ามารถญี่ปุ่นที่เข้ามา เทียบกับจีนที่แบบทะลักเข้ามาต้องบอกทะลักเลยนะเข้ามาเนี่ย คนละเรื่องเลยนะ เอาย้อนกลับมาที่ ผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่า ขั้น step ของรถไฟฟ้ามันจะเป็นยังไง มันก็เริ่มจากการที่เป็น รถไฟฟ้าธรรมดาก่อน รถไฟฟ้าที่มีการชาร์จเร็วขึ้นจนกระทั่งเบียด รถน้ำมันได้ หลังจากนั้นก็จะมี step ที่ 3 ก็คือรถไฟฟ้าที่เป็น IEV I ก็คือ ถ้าเป็นศัพท์ของผมนะ ไม่ใช่ศัพท์ทั่วไปนะ IEV ก็คือ Infinity นะครับ Electrical Vehicle ก็คือมี Infinity Generator อยู่ในรถ เพราะฉะนั้น Infinity Generator อยู่ในรถ มันจะเป็นยังไง มันก็คือมันผลิตไฟฟ้าใช่ไหม Infinity Generator ก็คือ Generator ซึ่งผลิตไฟกระแสตรงนะครับ จ่ายเข้าสู่แบตเตอรี่ ตาม BLI เป๊ะเลยนะ จ่ายเข้าสู่แบตเตอรี่ เรื่อยๆ จ่ายเข้าไปเรื่อยๆ นะถ้าการจ่ายนั้นพันกับการที่รถถูกใช้ออก รถถูกใช้ไฟฟ้าออกตลอดเวลา นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถขับรถไฟฟ้าคันนั้น ไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่ต้องชาร์จ อีกต่อ แต่ step นี้ มันคือ step ที่ 3 step ที่ 1 คือรถออกมา step ที่ 2 คืออะไร step ที่ 1 คือรถไฟฟ้าออกมาเบียดกับรถน้ำมันถูกไหม step ที่ 2 คืออะไร รถไฟฟ้า ซึ่งข้อเสียเปรียบก็คือชาร์จช้ากว่านู่นนี่นั่น ระยะทางวิ่งโอกาสกินข้าวลิงสูงอะไรต่ออะไร ก็จะต้องปรับปรุงตัวเองขึ้นมาจนกระทั่ง ชาร์จได้เร็วพอๆกับ รถน้ำมันที่เติมน้ำมัน พอมันเร็วเท่ากันแล้วนะครับ มีระยะทางวิ่งที่ยาวขึ้น safe ขึ้น มีความรู้สึกว่าดีขึ้น ดีกว่าที่จะไปใช้รถน้ำมัน เพราะมันประหยัดเงินกว่าเยอะ ถูกไหม คนก็จะเริ่มเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าจนเกือบหมด นั่นคือ step ที่ 2 และ step ที่ 3 จึงจะตามมา ก็คือ step ที่รถไฟฟ้าพัฒนาขึ้นไปจนถึงขั้น IEV นี่คือ step ที่ 3 ซึ่งผมมองว่า step ที่ 3 เนี่ย อีกไม่ต่ำกว่า 5 ปีข้างหน้า ดังนั้นอย่าริอาจคิดที่จะเร่งปฏิกิริยาทำให้ตัวนี้มันผิดจังหวะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ เขาจะเก็บคุณครับ เขาจะเก็บเทคโนโลยี เก็บยังไง มีบริษัทน้ำมันหลายๆบริษัทนะครับ ที่เก็บเทคโนโลยี เก็บยังไง สมมุติ ผมเคยสังเกตไหมแต่ก่อนนี้มีรถใช้น้ำออกมา รถใช้น้ำนั่นคืออะไรครับ fuel cell ถูกไหม fuel cell นะ แย่งน้ำด้วยไฟฟ้าเอาไฮโดรเจนออกไปใช้กับเครื่องยนต์นะครับ อันนั้นคือ fuel cell หายไปไหมในเมืองไทย ใครเคยเห็นข่าวบ้างหายไหมหาย ใครทำให้หาย คิดเอาเองนะ เพราะอะไรมันยังไม่ถึงเวลา และเขาไม่ได้เป็นคนครอบครอง เทคโนโลยีนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะจดสิทธิบัตร แล้วคุณจะเอาสิทธิบัตรไปขาย สักพันล้าน ให้กับ กลุ่มบริษัท เพราะว่าเรากำลังจะ disrupt คุณเต็มที่เลย ฝันไปเถอะครับ เขาไม่ควักเงินเองแล้ว เขาใช้วิธีอื่นดีกว่าเยอะ คิดเอาเองนะวิธีอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะซื้อสิทธิบัตร หลายบริษัทที่เป็นบริษัทน้ำมันเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อตอนปีหนึ่งเลยบอกว่าประเทศไทยเคยพัฒนา fully synthetic น้ำมันที่เป็น fully synthetic เลยนะครับ เมื่อประมาณสัก 15-20 ปีที่แล้ว 15 เลยนะฮะถึง 20 ปีที่แล้วเลยนะพัฒนาน้ำมัน fully synthetic fully synthetic คืออะไรสังเคราะห์ 100% เหมือนกับข่าวล่าสุดเห็นไหมที่ครูน้อย สามารถที่จะสกัดยางพาราให้กลายเป็นน้ำมันได้ น้ำมันอะไร B100 หรือไบโอดีเซล 100% เนี่ยคนไทยเก่งขนาดไหน ทำได้ เช่นเดียวกับน้ำมัน fully synthetic ก็เหมือนกัน fully synthetic คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ไม่มีผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมเลยมาจากพืชทั้งหมด แล้วเป็นไงครับ โดนซื้อสิทธิบัตรครับ โดนทาง Middle East มาซื้อสิทธิบัตร ผมรู้ด้วยว่าซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อถูกด้วยนะครับ แต่จำเป็นต้องขาย เอาเงินไปใช้ซะ ดีกว่าที่จะไม่ได้ใช้เงินอีกเลย นี่คือเรื่องจริงนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้น ในวงการนี้เป็นอะไรที่ ผมจะบอกว่ามาเฟียก็มาเฟียแหละ แต่เราต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็น นะครับค่อยๆโตยังไงแทรกตัวเข้าไปยังไง และ มีเขาเรียกว่าความรอบคอบระมัดระวัง แล้วมันจะไปได้ แล้วมันจะอยู่ในวงการนี้ได้ผมอยู่ในวงการนี้มา30 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วผมอยู่ในวงการที่เป็นพลังงานพิโมกเนี่ย มา17 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่17แล้ว และผมก็เป็นคนประกาศเรื่องของทฤษฎีพลังงานพิโมก ด้วยในช่อง YouTube ของผมนี่แหละ นะครับรวมถึงใน Channel ที่เป็น Clean and Coal and Clean Energy นะครับด้วย นะครับประกาศไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว นะครับ ดังนั้นทุกอย่างเนี่ย เรารู้ว่าเราต้องทำตัวยังไงเรารู้ว่าเราควรจะเดินยังไง rhythm ของมันเป็นยังไงถ้าคุณผิดจังหวะโอกาสคุณพินาศสูงมากผมบอกเลยนะ เตือนนะครับเตือนนะ เตือนนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้สำคัญมากเอาละครับ ผมว่า สมควรแก่ เราเจอกันใน episode ต่อไปครับ episode นี้ต้องไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ เราจะมี short clip นะครับลงในช่อง DT Hunter Channel นะครับแต่ก็จะไม่ได้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีสักอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไป ที่ เอาเป็นว่ามีประโยชน์แล้วกัน นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ